สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ พี พี และตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB วันนี้ขอพาทุกคนมาชมความงามของวัดที่มีศิลปะแบบพม่า พร้อมทั้งสักการะพระพุทธหาเมมุนีจำลอง กันที่วัดไทยวัฒนาราม อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ แน่นอนค่ะ อิ่มบุญกันแล้วแต่ท้องยังหิวอยู่เลย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะเดี๋ยววันนี้ พี พี จะอาสาพาทุกคนไปตามหาร้านอาหารอร่อยที่แม่สอดกันเอง จะเป็นร้านไหนและมีเมนูเด็ด ๆ อะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตามหาจนเจอแล้วนะคะสำหรับร้านอร่อยร้านเด็ดของอำเภอแม่สอดค่ะ กับร้านสเต็กชาลีโรตีชาชักนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้พวกเรารู้จักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อนุ่นนะคะ เป็นเจ้าของร้านสเต็กชาลีโรตีชาชักนะคะ
ค่ะพี่นุ่นคะก่อนอื่นเลยทราบมาว่าจุดเริ่มต้นในการมาเปิดร้านโรตีเนี่ยเกิดจากเคยทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านโรตีมาก่อนจนได้สูตรมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเมื่อเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วได้ไปทำงานอยู่ที่นครศรีธรรมราชก็คือเป็นนักศึกษาอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ค่ะ แล้วก็พอดีว่าไปได้สูตรทางที่นั่นมาก็เลย พอเรียนจบก็มาเปิดที่กรุงเทพ แล้วก็ช่วงโควิดอะไรก็กลับมาอยู่ที่บ้านค่ะ
ค่ะตอนที่เปิดร้านที่กรุงเทพมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะตอนนั้น
ตอนนั้นก็คือเป็นเป็นช่วงที่โควิดแล้วลูกค้าก็นั่งร้านไม่ได้แล้วก็ช่วงช่วงที่ว่าแม่ป่วยด้วยอะไรด้วยก็เลยอยากจะกลับมาที่บ้านพอกลับมาที่บ้านแล้วก็เหมือนเรามาเปิดที่นี่ก็ยังเป็นโควิดอยู่นะคะก็คือตอนนั้นลูกค้าจะนั่งที่ร้านไม่ได้ก็คือจะซื้อแต่กลับบ้านอย่างเดียวก็พอดีว่ามีธนาคารออมสินนะคะเขาเข้ามาช่วยในเรื่องสินเชื่อก็เลยกลายเป็นว่าสามารถเอาเงินตรงนั้นมาต่อยอด เพื่อที่แบบเราอยู่ได้ขายของได้ไปเรื่อยๆแล้วจนตอนนี้จากการต่อยอดตรงนั้นผ่านมาประมาณปีกว่าๆก็ทำให้ได้เปิดอีกร้านหนึ่งก็คือร้านหมูกระทะชาลีค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าธนาคารออมสินเองก็มีส่วนในการเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของแหล่งเงินทุนให้กับผู้ประกอบการรายย่อย
อ่า ใช่ค่ะ
ให้สามารถต่อยอดธุรกิจได้นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะพูดถึงที่ร้านของเรานิดนึงค่ะพี่นุ่นค่ะ
ค่ะ
มีเมนูเด็ดเมนู signature อะไรกันบ้างที่ลูกค้ามาแล้วเนี่ยสั่งตลอดเลย
ก็คือถ้าต้องถ้ามาที่นี่นะคะลูกค้าจะส่วนมากจะสั่งเป็นชาชักจะมีชาชักเย็นแล้วก็ชาชักร้อนแล้วก็เป็นโรตีหนานุ่มแล้ว signature ที่นี่คือจะเป็นโรตีมะพร้าวอ่อนค่ะซึ่งเราใช้มะพร้าว สดมาทำเป็นโรตี แล้วก็จะเป็นพวกสเต็กหมู ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งส่วนใบชาวัตถุดิบของเราก็สั่งมาทาง สั่งมาทางแบบโดยตรงจากทางใต้ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่านอกจากจะเป็นเมนู signature แล้วนะคะ ก็ยังมีเมนูอื่นๆอีก
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกบ้างคะพี่นุ่น
มีเป็นพวก เป็นของคาวของหวานมีสลัด มีซุป มีพวกสปาเกตตี้อะไรแบบเนี้ยค่ะพี่ อาหารตามสั่ง
ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเรานะคะ นอกจากที่จะเป็นสูตรจากใต้แท้ๆแล้ว ในเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องคุณภาพของวัตถุดิบที่เราเน้นมากๆเลยใช่ไหมคะพี่นุ่น
ใช่ค่ะ วัตถุดิบคือเราคัดสรรมาจากใต้หรือพวกใบชาหรือพวกสเต็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเรามันเป็นสูตรของทางร้านนะคะ ส่วนพวกน้ำเกรวี่อะไรเราทำทำเองหมดเลยค่ะ
แล้วอย่างหมูกระทะที่ร้านเราที่เพิ่งเปิดทราบว่าก็ไม่เหมือนที่อื่นด้วย เพราะว่าเป็นแบบชั่งกิโลใช่ไหมคะพี่นุ่น
ใช่ค่ะ เป็นแบบชั่งกิโลนะคะ ก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือได้ครบเซตเลยค่ะ จะมีทั้งผักน้ำซุปน้ำจิ้มฟรีค่ะ แล้วส่วนน้ำจิ้มนะคะ ก็คือทีเด็ดของที่นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้ม จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ซึ่งทางเราจะใช้แบบเป็นสูตรของทางร้านก็คือ มันมีทั้งความเผ็ด ความเปรี้ยว ความอร่อยอยู่ในนั้นนะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ถ้ามาแม่สอดต้องไม่พลาดที่จะมาแวะชิมให้ได้เลยเอาละค่ะพี่นุ่นค่ะร้านของเราตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ตั้งอยู่ที่ถนนเส้นหลังเรือนจำนะคะ ตรงข้ามย่างเนยค่ะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ค่ะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างคะพี่นุ่น
อ่า ทางเพจก็คือสเต็กชาลีโรตีชาชักนะคะ ส่วน Facebook ก็ตามชื่อร้านเลยค่ะ สเต็กชาลีโรตีชาชักค่ะ
ค่ะก่อนจากกันวันนี้พี่นุ่นฝากร้านนิดนึงได้ไหมคะ
ถ้ามาแม่สอดนะคะ อย่าลืมมาแวะทานที่นี่นะคะ มีทั้งของคาวของหวานค่ะ มาที่เดียวจบเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นุ่นมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้นั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อู้ได้กำเดียวเลยว่าลำแต่แต่เจ้าสำหรับอาหารจากร้านสเต็กชาลีโรตีชาชัก ที่มีทั้งโรตีจากใต้แท้ๆหรือจะเป็นอาหารจานเดียวทั้งสปาเกตตี้สเต็กนะคะ หรือถ้าใครอยากจะทานอาหารมื้อใหญ่อย่างหมูกระทะที่นี่เขาก็มีบริการค่ะ กิโลละสองร้อยเก้าสิบเก้าได้ทั้งเซ็ตเลยคุ้มมากๆนะคะ ใครผ่านมาแถวแม่สอดแวะมาตามรอย พี พี ได้เลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม